สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับมาครับผมวันนี้เดี๋ยวมาประกาศอัปเดตข่าวสารสำคัญสำคัญกันนะครับผมนะหลายๆอย่างเลยเดี๋ยววันนี้จะมาพูดให้ฟังครบจบในคลิปคลิปเดียวเลยนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมดใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับผมรวมกระทั่งถึงอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับหรืออะไรต่างๆที่หลายคนเนี่ยเป็นคำถามกันมาก็เดี๋ยวจะตอบให้ละกันถ้าอันไหนไม่ได้ตอบนะผมก็คอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้เดี๋ยวมาไล่ตอบทีละคอมเมนต์เลยก็ได้นะครับผมนะซึ่งก่อนจะไปรับชมกันครับคลิปนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราครับร้าน MARU SHOP นมร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกราคาดีคุ้มค่าปลอดภัย 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายผมใครสนใจอยากจัดอยากเติมอยากตุนแพ็คอยากซื้อ ruby ผมไปจัดกันได้ครับลิงก์อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม Line Ranger กันนะครับผมโดยเฉพาะหลักๆเลยของคลิปนี้ก็คือโหมดใหม่ที่ตัวเกมได้ประกาศออกมาไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งก่อนจะไปถึงจุดนั้นกันนะครับผมเดี๋ยวขอพูดเกี่ยวกับตู้ buff ก่อนหลายคนยังอาจสงสัยว่าเฮ้ยพี่ตู้ buff เนี่ยหมดรอบนี้แล้วมีอีกรอบไหมเพราะว่ามันปลายเดือนสุดๆแล้วยังจะมีแถมอีกสักหนึ่งรอบหรือเปล่าตอบมาตรงนี้เลยว่าไม่ว่าจะตู้ Ranger หรือว่าตู้เกียร์เพิ่มโอกาสมีอีกหนึ่งรอบทุกอันเลยครับผมมาอีก2ตู้นั่นเองนะตอนนี้ก็ตู้นะผมได้เพิ่มโอกาสอยู่นะครับ2ตู้กับตู้เกียร์อีก2ตู้นะครับผมซึ่งกำลังจะหมดลงในวันที่ 25 ตอน 10 โมงเช้านั่นเองครับก็คือวันพุธที่จะถึงนี้ครับตอน 10 โมงเช้าตู้ก็จะหายไปนั่นเองสำหรับตู้ buff เหลือแต่ตู้ธรรมดาแบบนี้นะครับผมซึ่งมันเป็นตู้ไม่เพิ่มโอกาสนั่นเองนะใครรอเพิ่มโอกาสอดใจรออีกหน่อยครับผมอีกแค่2วันเท่านั้นวันที่ 27 ตอน 10 โมงเช้าจะเพิ่มโอกาสตู้นี้มาอีก1รอบซ้ำซึ่งเป็นตู้คู่เทพนั่นเองวันที่ 27 ตอน 10 โมงเช้ามีอีก1รอบนะครับผมแล้วก็อีก1ตู้อาจจะตามมาในวันที่ 28 ซึ่งเป็นตู้คู่รองครับผมก็จะเป็นตัวของเฮอร์คิวลิสคู่กับตัวของพระศิวะนั่นเองคิดว่าคู่รองน่าจะเป็นวันที่ 28 นะครับประมาณนี้แล้วกันแต่มั่นใจว่าคู่เทพ 27 ตอน 10 โมงเช้าแน่นอนฉะนั้นแล้วใครคิดว่าเฮ้ยเราไม่ไหวกับรอบนี้ผมตู้กำลังจะหมดและเราดวงไม่ดีเปิดไม่น่าออกรอก่อนหยุดก่อนเพราะว่าตั๋ว 20 ใบที่กำลังจะแจกในวันพรุ่งนี้หรือวันที่ 24 นี้นะครับผมเราสามารถเก็บไปเปิดวันที่ 27 ก็ได้หรือใครจะเก็บข้ามเดือนไปเปิดแสงมืดไปเปิดโคราโบนาอันนั้นก็ได้เช่นเดียวกันไม่ว่ากันแต่ว่ามาบอกข่าวสารอัปเดตกันเฉยๆว่าเฮ้ยยังมีตู้ buff เพิ่มโอกาสคู่เทพมาอีกหนึ่งรอบนะในวันที่ 27 ตอน 10 โมงเช้าเองส่วนตู้เกียร์นะครับผมมาอีกหนึ่งรอบแน่นอนครับวันที่ 27 ตอน 10 โมงเช้าเช่นเดียวกันครับเป็นตู้ กระบองท่าน้ำที่หลายคนต้องการเองจับคู่กับอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งละกันนะครับผมแล้วก็อีกตู้นึงอาจจะเป็นตู้ขวาจับคู่กับอะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะครับคิดว่าน่าจะประมาณนี้ผมก็อัปเดตข่าวสารตู้วับประมาณนี้ละกันนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับเกี่ยวกับการแจกตั๋ว 20 ใบหลายคนเอ้ยพี่มันไม่แจกสักทีนะมันจะแจกจริงหรือเปล่าเนี่ยสำหรับตั๋ว 20 ใบที่แชร์กิจกรรมโซเชียลตอนต้นเดือนแจกนะครับผมก็อย่างที่พูดกันไปเนาะวันที่ 24 หรือวันพรุ่งนี้จะมีแจกตั๋ว 20 ใบแน่นอนใครอยากเปิดคิดว่าดวงดีตู้คู่เทพรอบนี้ก็เปิดก็ได้หรือรอ 2-3 วันรอตู้คู่เทพใหม่อีกหนึ่งรอบก็เปิดก็ได้นะครับผมซึ่งอย่างผมเนี่ยผมก็รอเหมือนกันครับสำหรับตู้ buff เกียร์ตัวของกระบองท่าน้ำโดนแน่นอนนะวันนี้ผมก็รออยู่มีรูบี้รอเปิดอยู่เช่นเดียวกันก็รอติดตามรับชมกันได้นั่นเองนะครับผมนะข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับตัวนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับตู้ buff ประมาณนี้นะผมส่วนกิจกรรมฮาโลวีนก็อย่างที่บอกกันไปรอรับตั๋วต้นเดือนหน้าได้เลยครับสำหรับตั๋ว 20 ใบเกี่ยวกับการกด Subscribe YouTube Channel Line Ranger Thailand ก็ทะลุเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนั่นเองผมก็รอรับต้นเดือนหน้ากันได้นะครับนะจำไม่ได้แล้วว่าเดือนไหนก็รอติดตามแล้วกันนะผมไว้จะอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันเนาะแล้วก็กิจกรรมฮาโลวีนหลายคนก็ถามมาซ้ำๆอีกนะครับว่ามาเมื่อไหร่นะผมในคลิปที่แล้วผมอาจจะไม่ได้บอกในคลิปที่ผมอัปเดตกิจกรรมฮาโลวีนแบบรวดเดียวจบนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวบอกเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันว่ากิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยน่าจะมาประมาณวันเสาร์นั่นเองนะวันเสาร์ที่ 28 ที่จะถึงนี้ตาราง login พิเศษฮาโลวีนน่าจะเข้ามาที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีตัวของกล่องเกียร์ฮาโลวีนแถมมาด้วยในตาราง login นั้น 2 กล่องกันเลยทีเดียวครับผมนะก็เป็นกล่องสุ่มนะครับผมเป็นกล่องลูกฟักทองเราจะสุ่มออกมาว่าเฮ้ยจะได้คาถาแมวดำจะได้ชุดฮาโลวีนหรือที่คาดหัวหมูแนวนี้ต้องไปลองสุ่มกันเอาเพราะว่าไม่ใช่เป็นกล่องเลือกนั่นเองนะเรามีสิทธิ์สุ่มได้อะไรก็ได้อาจจะเกลือหรืออาจจะดวงดีได้ชุดฮาโลวีนก็แล้วแต่คนกันไปขอให้โชคดีได้กันทุกคนตามสมใจหวังละกันนะครับผมสำหรับกล่องเกียร์ฮาโลวีนเนาะซึ่งอย่างที่บอกไปมาในวันที่ 28 วันเสาร์โดยประมาณนะครับผมอาจจะมาในคืนวันที่ 27 ตอน 4 ทุ่มก็ได้เพราะว่าโดยปกติแล้วที่เพจทางการเนี่ยมักจะมีการออกมา spoil ก่อนนั่นเองว่าเฮ้ยกิจกรรมฮาโลวีนมาเมื่อไหร่อะไรยังไงซึ่งปกติมักจะมาพูดก่อนฉะนั้นแล้วสิ่งที่ตามมาคือมันจะต้องมาหลังเพจทางการไลฟ์สดจบไปที่เรียบร้อยซึ่งไลฟ์สดวันศุกร์นี้ตอน 6 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งพอจบหลังทุ่มหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมีสิทธิ์มาได้หมดเลยฉะนั้นแล้วคิดว่าเปอร์เซ็นต์ถ้ามาเร็วที่สุดก็คือวันที่ 27 ตอน 4 ทุ่มนั่นเองครับผมนะณคืนวันที่ไลฟ์สดเพจทางการเลยนะครับผมหรือถ้ายังไม่มาอาจจะปรากฏในวันเสาร์ที่ 28 ตอน 4 ทุ่มเช่นเดียวกัน 10 โมงเช้าคิดว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตาราง login อันใหม่ๆเนี่ยมักจะมาเวลา 4 ทุ่มเองฉะนั้นแล้วฮาโลวีนเตรียมตัวรอได้เลยครับวันเสาร์แน่นอนนะผมคิดว่าบวกลบนิดหน่อยนะอาจจะเป็น 27 กลางคืนก็ได้นะครับก็ถือว่ามันเป็น 28 ของทางญี่ปุ่นแล้วละกันนะครับผมนะฉะนั้นแล้วก็ประมาณ 28 บวกลบวันนิดหน่อยละกันนะครับผมก็เฝ้ารอติดตามกันได้เลยครับอีกไม่ถึง 1 อาทิตย์แล้วอีเวนต์ฮาโลวีนจะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมส่วนเกียร์อะไรเพิ่มเติมมีแจกอะไรพิเศษไหมตามที่ผมเคยพูดไปคิดว่า น่าจะมีรอติดตามแล้วกันเพราะว่าเราไม่มีข้อมูลอะไรในมือเลยนะผมณตอนนี้นะก็คือรู้แค่ว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรพิเศษพิเศษในอีเวนต์ฮาโลวีนนี่แหละนะครับผมอาจจะเป็นเกียร์7ดาวชิ้นใหม่สำหรับเกียร์ฮาโลวีนแจกฟรีพิเศษอะไรอย่างนี้หรือเป็นเกียร์8ดาวเลยอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันรอลุ้นติดตามไปพร้อมกันละกันจุดนี้ไม่รู้จริงๆนะครับผมเรารู้แค่ว่าดูท่าทีอย่าง GM แล้วเหมือนจะมีอะไรดีๆมาแจกเรานั่นเองเท่านั้นเองนะครับผมใช้แล้วรอลุ้นติดตามพร้อมกันละกันนะครับผมถัดมาถึงจุดไคลแม็กกันบ้างครับสำหรับอีเวนต์ประกาศอันใหม่ล่าสุดเลยครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงละกันในประกาศนะครับผมอันดับแรกเลยหลายคนอาจจะยังไม่ทราบในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 วัน 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่อง stage จุตินะครับผมทางด้านของเจคอบนะครับหรือว่าตัวซอลที่เป็นมังกรเนี่ยหายไปจาก stage จุติตลอดทั้งเดือนเลยจนทั้งสิ้นเดือนเนี่ยไม่มีมาเห็นให้เล่นเลยนะผมแต่ว่าผมได้แจ้งตัวเกมไปแล้วแจ้งทีมงานไปเรียบร้อยแล้วนะผมปรากฏว่าเขาแก้รวดเร็วทันใจมากนะครับผมแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเท่ากับว่าตอนนี้มีเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับใน stage จุติเนาะใครขาดตัวเจคอบใครขาดตัวซอลตอนนี้ก็หาได้แล้วตัวซอลมาเรียบร้อยแล้วนะผมไหนดูเจคอบนิดนึงในกำหนดการเนาะก่อนอันนี้เนี่ยเมื่อว่าคุณจะเลื่อนลงไปข้างล่างเท่าไหร่เนี่ยคุณก็จะไม่เห็นตัวเจคอบเลยแต่รอบนี้เห็นแล้วเรียบร้อยครับเจคอบมาในตารางเรียบร้อยแล้วเนาะน่าจะมาปกติแล้วนะผมไหนเลื่อนดูหน่อยมาเรียบร้อยแล้วครับปกติหนูวันละครั้งเนาะ บางทีนี่แบบเลื่อนเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแล้วเลื่อนจนถึงสิ้นเดือนก็ยังหาไม่เจอแต่นี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะผมอันนี้เป็นประกาศแรกนะผมที่ตัวเกมแจ้งมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะอีกอันหนึ่งประกาศอัปเดตใหญ่ประเด็นสำคัญของคลิปนี้นั่นเองครับผมนี่คือโหมดใหม่นั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเป็นโหมดเก่าเล่าใหม่ก็คือเขาเขียนไว้ว่าเป็นการอัปเดต PVP แปลว่ายังคง PVP แบบเดิมอยู่แต่อัปเดตฟีเจอร์ใหม่เข้าไปใน PVP แบบเดิมไม่ใช่เป็นการแยกออกมาเป็นอีกโหมดหนึ่งโหมดใหม่หรือเป็นโหมด PVP Real Time อะไรประมาณนั้นนะครับผมฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งคาดหวังว่าเฮ้ยมันจะแยกเป็นฟีเจอร์อันใหม่โหมด PVP Real Time นะครับผมแล้วก็แจก ruby เพิ่มอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะไม่มีจากที่ผมอ่านมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรขนาดนั้นแล้วก็มันไม่ใช่ PVP Real Time ด้วยนะครับผมมันเป็นอัปเดตลูกเล่นใหม่ใน PVP นั่นเองนะฉะนั้นแล้วยังไม่ใช่ PVP Real Time แต่อย่างใดอันนี้ผมพูดคร่าวๆเฉยว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบเป็น PVP Real Time ตามที่เราคาดหวังกันเนอะเพราะว่าเขาค่อยๆพัฒนาอยู่เรื่อยๆแต่ว่าเขาใส่ฟีเจอร์ใหม่มาให้เราเล่นกันก่อนครับผมยังไม่ใช่ PVP Real Time แต่อย่างใดฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมกันดีกว่าว่าเฮ้ยไอฟีเจอร์ใหม่ที่เขาจะอัปเดตครั้งใหญ่เข้ามาเนี่ยเหมือนปีที่แล้วเนี่ยมีอัปเดตพวก Guild War อัปเดตนู่นอัปเดตนี่เนาะบางทีบางคนอาจจะจำไม่ได้แล้วก็ไปย้อนดูกันได้ครับผมว่าเฮ้ยปีแล้วมันมีอัปเดตอะไรบ้างผมพูดไปแล้วในคลิปที่อัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูข่าวล่าสุดกันดีกว่านะผมว่าเขาอัปเดตอะไรเข้ามาใน PVP กันบ้างนะครับผมนะ อันดับแรกเลยครับเขาจะอัปเดตหลังซ่อมบำรุงฐานทัพวันที่ 31 ตุลาคมก็คือโคโรโบหมาศึกคนโจเทยนี้ไปปุ๊บเขาก็จะอัปเดตอันนี้อันใหม่เข้ามาใน PVP เลยนั่นเองนะผมช้านั้นแล้วเตรียมตัวได้เลยครับปกติจะซ่อมบำรุงฐานทัพตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นบอกได้เลยเลื่อนแน่นอนเจอบั๊กเต็มไปหมดแน่นอนนะผมช้านั้นแล้วไม่น่าจบ 4 โมงนะครับคงเลื่อนเป็น 6 โมงเผลอๆอาจจะ 2 ทุ่มใครจะรอเตรียมตัวได้เลยวันนั้นว่างเหงาแน่นอนนะผมไม่มี Line Rangers เล่นต้องไปเล่นเกมอื่นกันก่อนแน่นอนนะผมนะก็ผมขอเดาไว้ก่อนเลยสักประมาณทุ่ม2ทุ่มแน่นอนถ้าเกมจะเปิดเซิร์ฟนะครับผมนะไม่น่าจะตรงเวลา 4 โมงเย็นคิดว่าไม่มีทางเพราะว่าบิดมาทุกรอบสำหรับ GM นะครับผมนะอ่ะเดาประมาณนี้ใครเดาว่าเปิดเวลาไหนคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับผมนะมาถัดมาครับผมพูดถึงการอัปเดต PVP กันบ้างครับเขาจะเพิ่ม stage PVP หมุนเวียนเข้ามานะครับผม PVP หมุนเวียนคืออะไรนะก็คือตามในรูปนี้เลยที่เราเห็นนี้นะเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีออร่าอะไรแปลกๆเพิ่มเข้ามาใน PVP ถูกต้องไหมผมออร่านี่แหละคือ stage PVP หมุนเวียน ออร่าพวกนี้ก็คือสีอะไรธาตุนั้นนะผมอย่างเช่นสีแดงนะเป็นธาตุไฟสีน้ำเงินนะผมเป็นธาตุน้ำหรือสีเขียวเป็นธาตุไม้นั่นเองนะผมแล้วก็ถ้าเป็นสีชมพูก็เป็นธาตุมืดนะชมพูม่วงๆหน่อยก็เป็นธาตุมืดถ้าเป็นธาตุแสงก็จะเป็นสีเหลืองๆหน่อยอะไรประมาณนี้ผมก็จะมี5ธาตุเพิ่มเข้ามาใน PVP เพิ่มอะไรยังไงอ่ะหลายคนอาจจะงง Ranger มันก็มีธาตุอยู่แล้วใช่ไหมไม่ใช่ครับผมเขาจะเล่นเหมือนทางด้านของหอคอยนะหลายคนเล่นหอคอยนะมาน่าจะรู้นะว่าเฮ้ยตัวเกมเนี่ยมีกลไกพิเศษเพิ่มเข้ามาใช่ไหมคือแอบ buff ธาตุแสงด่านนี้บ้างชั้นนู้นแอบ buff ธาตุไม้บ้างชั้นนู้น nerf ธาตุแสง nerf ธาตุมืดบ้างอะไรอย่างนี้หรือมี debuff เพิ่มเข้ามาในหอคอยชั้นนั้นหรือมี buff เพิ่มมาเฉพาะธาตุเฉพาะสาย Ranger เฉพาะด่านนั้นชั้นนั้นอะไรอย่างนี้ PVP ใส่ลูกเล่นมาคล้ายๆกันแต่ว่าเปลี่ยนจากเป็นชั้นเพราะว่า PVP มันไม่มีระดับชั้นไม่มีระดับอะไรทั้งนั้นใน PVP 1 ตาเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นโซนๆครับก็คือ area หนึ่งตามที่เราเห็นในรูปนี้ก็คืออย่างเช่นโซนหน้าป้อมเราอาจจะเป็นธาตุหนึ่งนะครับผมโซนตรงกลางอาจจะเป็นอีกธาตุหนึ่งนะครับแล้วก็โซนหน้าป้อมเขาก็จะเป็นธาตุหนึ่งนะครับผมซึ่งจะมีธาตุเพิ่มเข้ามา2อย่างใน PVP ของเรานะครับผมซึ่งจะเกิดขึ้นเฉพาะสัปดาห์ที่2ของทุกเดือนเขาจะเปิดเริ่มเป็นเวอร์ชั่น beta ให้เราทดลองเล่นเดือนละ1ครั้ง1 season นั่นเองครับผมก็เดือนถัดไปก็คงเปิด beta ไปเรื่อยๆจนคิดว่าน่าจะพร้อมแล้วจะเปิดเป็นแบบจริงเหมือนกับ Guild Wars ในสมัยก่อนที่เพิ่งเริ่มเข้ามาใหม่ๆนั่นเองนะครับผมก็เปิดให้เราลองเล่นก่อนว่าเฮ้ยผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็แจกของรางวัลกันเท่าเทียมกันทุกคนอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่ง PVP Stage หมุนเวียนเนี่ยจะมีธาตุเข้ามาอยู่2แบบครับผมแบบแรกคือธาตุปกติธาตุไฟธาตุไม้ธาตุน้ำหมุนเวียนกันไปซึ่งอันนี้ไม่มีการล็อกแต่อย่างใดเราจะทราบก่อนล่วงหน้าว่าเฮ้ยธาตุอะไรมาก่อนแล้วก็ต่อไปจะเป็นธาตุอะไรเดือนถัดไปจะเป็นธาตุอะไรอะไรประมาณนี้ก็คือไฟไม้น้ำเรียงวนกันไปนะผมซึ่งอาจจะปรับเปลี่ยนขึ้นไม้ก่อนก็ได้น้ำต่อไฟตามอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ตัวเกมเลือกปรับเปลี่ยนนะผมแต่ว่ายังไงก็หมุนเวียนไฟไม้น้ำแน่นอนตามที่เขาเขียนในอันแรกนะผมนะซึ่ง ตำแหน่งที่เกิดใน PVP ตามที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ของจริงแต่อย่างใดของจริงอาจจะเฮ้ยไฟมาอยู่หน้าป้อมเราก็ได้แล้วก็แสงมืดอาจจะไปอยู่ตรงกลางอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งตามที่เขาเขียนไว้ตัวทางด้านของธาตุไม้ธาตุไฟธาตุน้ำเนี่ยเขาจะระบุกำหนดตำแหน่งไว้ชัดเจนแน่นอนในทุกเดือนนะผมว่าเฮ้ยมันจะเกิดตรงกลางชัวร์ๆนะผมหรือมันจะเกิดหน้าป้อมชัวร์ๆหรือมันจะเกิดตรงไหนในตำแหน่ง area ไหนก็ตามแต่นะผมนะค่อนข้างที่จะ confirm แล้วก็มีตำแหน่งที่แน่นอนนะครับสำหรับไฟน้ำไม้ส่วนอีกหนึ่งธาตุผมแสงกับมืดนะครับผมเขาจะใส่แบบสุ่มเข้ามาเขาเขียนไว้แบบสุ่มตำแหน่งใน area ในพื้นที่เนี่ยเขาอาจจะเกิดหน้าป้อมก็ได้อาจจะไปซ้อนกับธาตุไฟพอดีหรืออาจจะไปเกิดตรงช่องว่างตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วแต่ตัวเกมสุ่มออกมานะครับสำหรับแสงมืดเนาะอันนี้เราไม่รู้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่รู้ก็คือเขาจะสุ่มแสงมืดด้วยนะผมว่าเฮ้ย area เดือนนี้มันเป็นมืดและเดือนหน้าไม่จำเป็นต้องแสงอาจจะเป็นมืดซ้ำก็ได้แล้วก็มืดซ้ำไปเรื่อยสัก 3-4 เดือนอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือเป็นมืดแล้วเป็นแสงแล้วก็เป็นแสงแสงแสงย้ำไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งตัวเกมนี่ค่อนข้างที่จะอวยธาตุแสงเป็นหลักด้วยหน่อยชันแล้วอาจจะเจอแต่แสงแสงแสงเบิ้ลซ้ำหลายรอบแล้วอยู่ดีเปลี่ยนเป็นมืดสักเดือนนึงแล้วก็แสงแสงแสงอีกก็ได้นะอันนี้รอลุ้นดูละกันนะผมซึ่งมันจะเป็นจับคู่ธาตุครับกับธาตุปกติผมก็คือไฟคู่กับมืดครับในเดือนเดือนหนึ่งเนาะอย่างเช่นเดือนหน้าเนี่ยอย่างที่ตัวเกมตั้งตัวอย่างในรูปไว้ก็คือเป็นมืดคู่กับไฟถูกต้องไหมผมก็มืดชิดหน้าป้อมเนาะทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ไฟอยู่ตรงโซนกลางของ map PVP นั่นเองนะอันนี้ก็แล้วแต่ตัวเกมจะระบุและกำหนดอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมนะซึ่งถ้าเมื่อถึงเวลาเล่นจริงแล้วเนี่ยในสัปดาห์ PVP ที่ 2 ของเดือนแล้วตัวเกมอัปเดตเข้ามาในระบบรูปแบบ beta ให้เราทดลองเล่นกันแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยพวกธาตุไฟธาตุไม้ธาตุน้ำเนี่ยตำแหน่งอยู่ไหนเราจำได้เลยครับว่าตำแหน่งมันจะคงอยู่ตรงนั้นตลอดกาลส่วนธาตุแสงมืดถ้าเราเล่นแล้วเราพบว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงกลางบ้างข้างหลังบ้างอะไรเงี้ยเราระบุไม่ได้แน่นอนว่าเฮ้ยมันจะอยู่ตรงกลางบ้างไปซ้อนทับกันหรือจะไปอยู่ข้างหลังหน้าป้อมเราหรือจะอยู่โซนที่เรายังไม่เห็นตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนี้เป็นระบบแบบสุ่มนั่นเองนะแล้วก็พวกสุ่มธาตุแสงธาตุมืดนะครับผมก็อย่างที่บอกกันไปเนาะมันจะสลับกันไปแต่ละเดือนไม่เหมือนกันเป็นการสุ่มนะผมส่วนธาตุไฟธาตุไม้ธาตุน้ำเราจะรู้แน่นอนว่าเฮ้ยตำแหน่งมันอยู่ตรงเนี้ยเดือนนี้เป็นไฟเดือนหน้าตำแหน่งก็อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันอาจจะเป็นน้ำหรือจะเป็นไม้อะไรก็ตามแต่ที่ตัวเกมกำหนดเรียงลำดับไปเรื่อยๆวนกันไปนั่นเองนะครับผมนะแบบแรกน่าจะเคลียร์กันนะผมน่าจะเข้าใจตรงกันเนาะซึ่งไอ้วงเวียน area เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันใส่มาทำไมพี่มันคืออะไร area เนี้ยมันทำหน้าที่อะไรใน PVP นะผมก็เขาเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะผมก็คือการเพิ่มพื้นที่ผลลัพธ์ buff แล้วก็เป็นผลลัพธ์ debuff นะครับผมเมื่อ Ranger เหล่านั้นที่มีธาตุตรงอยู่ใน area นั้นเนี่ยอย่างเช่นถ้าใน area นั้นมัน buff ให้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้น2เท่าอะไรเงี้ยพอ Ranger ธาตุไฟไปอยู่ใน area ตรงกลางปุ๊บโอ้โหอยู่ดีมันก็ตีแรงขึ้นนะผมนะถึกขึ้นเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้หรือถ้าเป็น debuff พอธาตุไฟมาอยู่ในวงเนี้ยแล้วมันจะอ่อนแอลงนะตีน้อยลงตีเบาลงนะครับผมความถึกลดลงอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมขึ้นอยู่กับตัวเกมกำหนดทำให้ เราเนี่ยต้องเปลี่ยนทีม PVP ไปเรื่อยๆนะอาจจะแบบว่าเอ้ยถ้าตรงกลางธาตุไฟมัน buff เนี่ยเราอาจจะต้องหาตัวชนไฟมาแหละเพราะว่าส่วนใหญ่เราเจอกันตรงกลางเนาะเริ่มหาตัวชนธาตุไฟมาใส่ในทีมเยอะขึ้นเพื่อให้ buff มันติดผลได้ดีแล้วโอกาสชนะใน PVP เราสูงมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือถ้าเดือนนั้นตรงกลางเป็น debuff ธาตุน้ำอะไรเงี้ยเราต้องหาตัวชนธาตุอื่นและที่ไม่ใช่ธาตุน้ำเพราะว่าเฮ้ยไอ้ตรงกลางเนี่ยมันส่วนใหญ่จะเป็นโซนตัวชนถูกต้องไหมครับผมนะถ้าตัวชนโดน debuff ปุ๊บอ้าวเอาและอาจจะไม่ถึกเท่าที่ควรนะอย่างเช่นพระศิวะยืนชนอยู่เฮ้ยโอ้อ่อนแอลงถึกไม่เท่า damage เบาลงเขาก็อาจจะไปเปลี่ยนเลือกตัวของเอเลนมาไปเลือกตัวอื่นๆมาที่เป็นโคราโบหรือแสงมืดอะไรก็ได้นะที่ไม่ใช่ธาตุน้ำนะครับผมนะตามที่ตัวเกม debuff เอาไว้ตรงกลาง map นะผมหรือหน้าป้อมอย่างนี้นะครับอย่างเช่นในรูปนี้เป็นธาตุมืดถูกต้องไหมครับผมถ้าเป็นธาตุมืดอยู่หน้าป้อมแปลว่ามันตำแหน่งของพวกสายไหวพริบหรือสายว่องไวที่แบบยืนไกลหน่อยหรือว่าช่วงโดนยัดหน้าป้อมอะไรเงี้ยไม่ใช่ตำแหน่งของสายพลังถ้าสมมติว่ามันเป็น debuff ธาตุมืดเราก็หาธาตุแสงมาใส่เยอะแทนนะผมหรือว่าเป็นธาตุปกติอะไรก็ได้ที่ไม่โดน debuff หรือว่าถ้าเป็นตัว area buff เนี่ยเราก็หาตัวธาตุมืดมาเยอะเพื่อให้โอ้ตัวมืดมันเก่งขึ้นหรือตี damage แรงอย่างเช่นไวเชฟซูชิอะไรอย่างนี้เป็นต้นตามตำแหน่งที่เราคิดว่ามันควรจะยืนอยู่นะ area นั้นพอดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะก็จะมีผลต่อการจัดทีมไม่มากก็น้อยครับผมขึ้นอยู่กับว่าไอการ buff หรือ debuff area เหล่านี้เนี่ยมันจะเหมือนกับพวกหอคอยนั้นหรือเปล่าที่แบบ strong มากเลยว่าเฮ้ยเราเห็นผลชัดนะว่า debuff กับ buff ครั้งนี้เนี่ยมันมีผลมากๆเลยหอคอยนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่ามันมีผลมากๆเลยนะว่าเฮ้ย Ranger มันอ่อนแอจริงเวลา debuff หรือเวลา buff เนี่ย Ranger มันแข็งแกร่งขึ้นจริงอะไรประมาณนี้ผมนะใช่แล้วมีผลกับ PVP อย่างแน่นอนนั่นเองนะถ้าตัวเกมยกโค้ดจากหอคอยนั้นมาใส่ใน PVP นั่นเองแล้วก็ปรับเปลี่ยนจากระดับชั้นเป็น area นะครับผมนะสำหรับ stage หมุนเวียนประมาณนี้ครับผมและอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เพิ่งเข้ามาใน PVP ครับผมนั่นก็คือการจับคู่ซ่อนเร้นครับปกติเวลาเราได้ PVP ตี PVP เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าอย่าผมเปิดให้ดูนิดนึงแล้วกันนะเวลาเราเล่น PVP นะผมเรากดต่อสู้ปุ๊บ เรากดปุ๊บมันจะ random หนึ่งคนขึ้นมาถูกต้องไหมผมเราก็จะเห็นชื่อเห็นรูปโปรไฟล์เห็นลีกเห็นคะแนนนะผมเห็น Ranger ทั้ง10ตัวเลยว่าเฮ้ยตัวไหน max ตัวไหนตีบวกศักยภาพเท่าไหร่นะผมนะร่าง9ดาว max หรือเปล่าเป็นร่าง hyper max ไหมกี่ตัวอะไรยังไงมีอะไรบ้างมีแสงมีมืดกี่ตัวมี combo ตัวหรือตัดแร่อะไรกี่ตัวยังไงเรารู้หมดเลยนะผมแต่ว่าแบบจับคู่ซ่อนเร้นเป็นฟีเจอร์อาจจะเพิ่มเข้ามาเป็นติ่งทางด้านขวามือเป็นปุ่มกดเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะผมเดี๋ยวกลับมาดูกันนิดนึงละกันนะก็เวลากดจับคู่ซ่อนเร้นปุ๊บมันจะขึ้นรูปกรอบแบบนี้เลยจากที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ว่าเฮ้ยเราเห็นชื่อเราเห็นรูปโปรไฟล์เราเห็นคะแนนเราเห็นลีกเราเห็นว่าเฮ้ย Ranger เขาใช้ตัวอะไรบ้างมีท่าอะไรมี combo อะไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่าถ้าเราใช้ฟีเจอร์จับคู่ซ่อนเร้นปุ๊บเวลา random ศัตรูมาตีกับเราเราจะไม่พบเราจะไม่รู้เลยว่าศัตรูที่เราเจอเป็นใคร เป็นธงชาติประเทศอะไรอาจจะเป็นคนไทยด้วยกันเองหรือเปล่านะครับผมหรือมี Ranger โหดแค่ไหนหรือ Ranger มันอ่อนมากมีตัวบินอะไรอย่างนี้เราไม่รู้อะไรเลยนะผมเป็นการจับคู่ซ่อนเลนนั่นเองนะซึ่งเวลาเราตีชนะเราจะได้แต้มเพิ่มขึ้นถึง2เท่าตามที่เห็นตัวเกมเขียนไว้เลยคูณ2ตามนี้ครับโบนัสคูณ2ไปนั่นเองนะอย่างเช่นปกติเราตี PVP ได้30กว่า40ประมาณว่า40แล้วกันถ้าเราชนะแบบจับคู่ซ่อนเล่นปุ๊บเราได้บวก80คะแนนเลยคุ้มค่ามากอยู่นะถือว่าใช้ได้เลยแต่ว่าก็ต้องเสี่ยงเหมือนกันว่าเฮ้ยเราอาจจะเจอตัวบินโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือว่าเราอาจจะไปเจอพวก9ดาว max ทั้งทีมโดยไม่รู้ตัวหรือเจอ combo ตัดแร่โหดๆโดยไม่รู้ตัวหรือตัวหนืดโหดๆหยุด5วิโหดๆไม่รู้ตัวเหมือนกันนะฉะนั้นแล้วเมื่อเจอโหมดนี้ไปผมบอกได้เลยว่าทุกทีมจะต้องใส่ตัวบินมาในทีมแน่นอนเพราะว่าอาจจะเจอเซอร์ไพรส์ทีมที่พอเรากดไปตีปุ๊บไม่ได้ใส่ตัวการบินมาซวยงานงอกกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้คิดว่าน่าจะเจอตัวบิน comeback สู่ meta อีกหนึ่งรอบก็เป็นไปได้นั่นเองนะโอ้ใช่แล้วโหมดนี้น่าสนใจมากๆครับแต่ว่าถ้าสมมติเราตีแล้วแพ้ไม่ต้องตกใจกันไปถ้าแพ้ก็จะถูกหักคะแนนตามปกติเหมือนที่เราเล่น PVP อยู่นะทุกวันนี้นั่นเองส่วนคะแนน ruby อะไรต่างๆยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมแจกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมซึ่งการจับคู่ซ่อนเร้นนั้นเกิดได้ทุกช่วงเวลาด้วยนะเราจะใช้การจับคู่ซ่อนเร้นเมื่อไหร่ก็ได้หรือตัวเกมจะเป็นการ random ใส่เข้ามาก็ได้นะครับผมคิดว่าอาจจะไม่มาเป็นปุ่มก็ได้เพราะว่าจากที่เราดูนะตอนนี้เนี่ยน่าจะเหมือนเดิมนะครับผมนะไหนดูดิมีสีฟ้าสีแดงสีเทาใช่ไหมเดี๋ยวออกไปดูนิดนึงละกันนะครับผมนะ ออกมาดูใน PVP ของจริงนิดนึงแล้วกันว่าเฮ้ยมันสีเทาเหมือนกันหรือเปล่าเนอะสีเทาจุดแลกเปลี่ยนเหมือนกันอะไรเหมือนกันเนาะคิดว่าฟีเจอร์ปุ่มน่าจะเหมือนเดิมเลยนะเขาน่าจะเป็นการจับคู่ซ่อนเร้นแบบ random เนอะว่าเฮ้ยอยากให้มันมาก็อยู่ดีก็เรากดเจอพอดีเป็นรอบจับคู่ซ่อนเร้นพอดีก็อยากเล่นหรืออยากรีให้เราตัดสินใจเลือกอะไรอย่างนี้แล้วเราก็รีไปเรื่อยบางทีอาจจะรีเจอจับคู่ซ่อนเร้นอีกแล้วเราจะอยากเล่นหรืออยากต่อหรืออยากถอยอะไรก็แล้วแต่เราตัดสินใจนะครับผมเพราะเขาเขียนว่าสามารถเปลี่ยนคู่ต่อสู้ได้แต่กรณีจะยกเลิกการจับคู่ซ่อนเร้นเท่านั้นเองนะก็คือการรีนั่นแหละพอรีปุ๊บเราไม่ได้การันตีว่าอาจจะเจอจับคู่ซ่อนเร้นในรอบถัดไปก็ได้นั่นเองนะครับผมนั่นนี่ก็คือการเพิ่มฟีเจอร์ PVP จับคู่ซ่อนเร้นนั่นเองนะ ซึ่งเขาเขียนว่ายิ่งชนะต่อเนื่องใน PVP ก็เกิดโอกาสจับคู่ซ่อนเร้นเพิ่มเติมมากขึ้นนั่นเองนะผมใช้แล้วก็เป็นการ random อย่างแน่นอนไม่ใช่เป็นการเราเลือกกดเองว่าเฮ้ยอยากเล่นแบบจับคู่ซ่อนเร้นอย่างที่ผมพูดไปก่อนตอนแรกนั่นเองนะใช้แล้วเป็นการ random ว่าเฮ้ยจับคู่ซ่อนเร้นเนี่ยมันจะโผล่มาเมื่อไหร่นะครับผมอันนี้ต้องรอลุ้นเอาละกันนะครับนะเวลาการเล่นเราก็ต้องตัดสินใจดีๆว่าเฮ้ยอยากจะได้คะแนนคูณ2ลบมากไหมเราจะสู้ได้หรือเปล่าอาจจะไปเจอตัวบินโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้ถ้าเราแบบไม่เจอตัวบินแล้วเราเอาตัวการบินไปเราก็เสีย Ranger ช่องนั้นฟรีๆก็ได้นะวันนี้ต้องคิดดีๆแล้วนะเล่น PVP เดี๋ยวนี้ต้องมีความคิดเพิ่มเติมเยอะขึ้นหน่อยนะครับผมแล้วก็เพิ่มอีกนิดหน่อยครับสำหรับฟีเจอร์ก็คือการตั้งชื่อโปรไฟล์ตัวเกมจะลดข้อจำกัดการใช้งานตัวอักษรเมื่อตั้งชื่อเล่นผมก็อาจจะใส่เครื่องหมายพวกนี้เพิ่มเติมเข้ามาได้นั่นเองนะอาจจะมีนอกเหนือจากนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจก็ลองตั้งดูแล้วกันนะครับผมถ้าผ่านเดือนนี้ไปแล้วแล้วผ่านการอัปเดตครั้งใหญ่ครั้งนี้เข้ามานั่นเองนะครับผมนะการอัปเดตทั้งหมดก็ ประมาณนี้หวังว่าจะเข้าใจกันนะผมอันไหนสงสัยไม่เข้าใจอะไรยังไงคอมเมนต์สอบถามกันได้เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบคำถามนะครับผมถ้าสมมุติว่ามันเป็นคำถามที่สงสัยจริงๆแล้วผมตอบไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปถามทีมงานให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะว่าเฮ้ยอะไรยังไงผมแต่ว่าถ้ามันเกินขอบเขตมากเกินไปไปล้วงลึกข้อมูลเกินไปทีมงานอาจจะไม่ตอบก็ได้อันนี้ต้องทำใจกันนิดนึงละกันนะครับผมนะแต่ว่าถ้าตามที่อธิบายมาแล้วอันไหนสงสัยอะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกได้ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบให้นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยอัปเดตใหญ่ PVP กันประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย